หืม
อืม อืม
ทำไมลูกจุกเหรออึดอัด
ยังไงยังไง เอ๊ะยังไง เอ๊ะเอ๊ะตั้งแต่จะเป็นขี้มั้ง
นิ่งๆนะ
อืม อืม
เป็นไร
อืม
อืม
อืมอืม
ไม่คุยอะลูกอืม
เขินนะ
อืม
แลบลิ้นหรอ
อืม
แม่แม่ตัดลิ้นเลย
หนีบหนีบ
ตัดลิ้นเลย
หนีบเลย
ตัดลิ้นเลย
หนีบเลยเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะใครวะ
ทำไมในกล้องมันดำจัง
แสงไง
ดำจังแก แดจังกึมดำจังแกเนี่ย ดูดปาก
อืมอืมอืม ฉันยกตูดนึงจะให้อุ้มมันนะสิ
จะให้อุ้ม
เออ ให้อุ้มมันสิ
เออ
อืมอืม
เออ
จะให้อุ้มเหรอลูกเหรอ
อืม
นั่นนั่นนั่นจะให้อุ้มเหรอ
เออ
อุ้มไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปอาบน้ำเลย
เล่นน้ำลายแล้วน่ะ
หืมเดี๋ยวไปอาบน้ำเลย
เล่นมาเลยเออ ฝนจะได้ตก
เดี๋ยวไปอาบน้ำเลยนะ หัวเราะดิลูก
เห็นแล้ว
นี่แน่ นี่แน่ ใครใครแลบลิ้นแลบลิ้นโดนตัดลิ้นน่ะ นะ ละ ใครแลบใครแลบลิ้น
คุยกับชวดอ่ะ อืม ไหนชวดชวดดูไหนลูกชวดอ่ะ ชวดดูไหน
ไหนไหนไหนชวด ฮะ
โอ้โหมันโดดปากมันจั่วจั่ว จั่วจั่ว
หวาง หวางหวาง
นี่นี่นี่จะอุ้มแล้ววางอีก
ดูหน้าดูทำหน้า
เออ นี่ก็จะอุ้มแล้วยังวางอีกไงเออเออ อืม อืม
ทำหน้าทำตา อ่ะ
อืม
เจแปน เจแปน
พ่อไปไหนพ่อสอนถึงคอนกฟูกยังไงกอไก่อ่ะ ถึงยัง
แล้วพ่อท่องถึงฮอนคูกยัง
ถึงยังลูก
ฮะ
อืม
เหรอ พ่อท่องถึงยัง
ไปอาบน้ำกันดีกา
อืม อืม
จะแหงนคอไปทำไมอ่ะ อืม